อีกหนึ่งเรื่องที่เราอยากจะคุยกันในวันนี้คือเรื่องของตัวยาค่ะอาจารย์
ครับ
บางคนเนี่ย
อืมเป็นกระแส หนักเลยตอนนี้นะ
มีมีอาการว่าแบบเอ๊ะนอนไม่หลับต้องพึ่งยานอนหลับ
ครับ ครับ
พอดีกินเข้าไปปุ๊บเบาๆเริ่มไม่อยู่ละนอนไม่หลับต้องหาที่แรงขึ้นแรงขึ้นแล้วมันก็มีตัวนี้เลยค่ะสำหรับ
ครับ อืม
อีริมินไฟว์
ครับ
ที่เขาว่ากันว่าลักลอบเข้ามาทางภาคใต้
ครับ
แล้วมันก็มีความร้ายแรงด้วยนะคะอยากให้อาจารย์
อืมครับ
เล่านิดนึงว่ามันอันตรายยังไงแล้วก็ส่งผลเสียยังไงบ้าง
ครับตัวนี้จริงๆเป็นตัวใหม่เลยนะเป็นตัวใหม่ที่เป็นข่าวตอนนี้เลยนะครับจริงๆแล้วชื่อมันคล้ายวิตามิน
ค่ะ ตอนแรกเราก็ฟังแล้วมันดูเหมือนเป็นสิ่งที่น่าจะทานได้
<laughs> นะฮะ เออมันมีตัววิตามินตัวชื่ออะลินามินบางคนไปดูอ่านมาถามหมอเลยว่าเอ๊ะมันคือวิตามินหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะตัวสารพวกนี้เป็นสารเขาเรียกเป็นสาร ที่เป็นสารเสพติดนะ
เป็นสารเสพติดเลยเหรอคะ
ครับโดยส่วนใหญ่เราเอางี้แล้วกัน เราจะแบ่งสารเสพติดออกเป็นสี่ประเภทคือแบ่งที่ออกฤทธิ์ต่อระบบส่วนกลาง
ค่ะ
นะครับแบ่ง คือกดประสาท
ค่ะ
หลอนประสาทนะครับ แล้วก็มีกระตุ้นประสาท
ค่ะ
แล้วก็มีฤทธิ์รวมกันก็คือทั้งหลอนกระตุ้นด้วยกันในเดียวกัน
อยู่ในตัวเดียวเลย
นะครับแต่ถ้าเป็นชนิดของยาเสพติดให้โทษ
ค่ะ
พวกนี้จะเป็นอย่างถ้ายาเสพติดให้โทษทุกคนก็คงจะนึกถึงเฮโรอีนนึกถึงฝิ่นมอร์ฟีนยาอ่ายามายาบ้าพวกนี้จะเป็นพวกยาเสพติดให้โทษโดยตรงแต่ถ้าเป็นตัวนี้เขาจะเรียกว่าเป็นวัตถุออกฤทธิ์
ยาบ้า ยาบ้า ค่ะ วัตถุออกฤทธิ์
อ่าวัตถุออกฤทธิ์
มันคือยาเสพติดไหมคะ หรือว่ามันก็ยังไม่ถึงขั้นนั้น
ก็เป็นกลุ่ม เป็นกลุ่มที่ควบคุมไงเป็นวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตและสื่อการสื่อประสาทนะครับเช่นพวกถ้าเป็นยาดั้งเดิมถ้าท่านผู้ชมคุ้นๆก็คือไดอะซิแพม
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
นะเรียกภาษาชาวบ้านเหล้าแห้ง
เหล้าแห้ง
ครับกลุ่มตัวใหม่เนี่ยอิลิมินไฟนี่ก็คือตัวเดียวกลุ่มเดียวกันก็คือเป็นอนุพันธ์หลังๆละนะครับเนื่องจากบางคนเนี่ยทานกลุ่มไดอะซิแพมไม่หลับหรือใช้ไม่ดีเขาก็ต้องการ
ค่ะ อะไรที่มันแรงขึ้น
คุณสมบัติที่แรงขึ้นมาจากญี่ปุ่นเลยญี่ปุ่นเป็นคนคิดเลยให้ออกฤทธิ์ได้เร็วออกฤทธิ์ได้สิบเท่าของยาไอไดซิแพมหรือเหล้าแห้งเราเนี่ยแล้วทำให้หลับแล้วออกฤทธิ์ได้นานแล้วก็ตื่นมาก็อาจจะไม่มีอาการ
ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรงวงเงียงวงเงียหน่อยนะครับก็เป็นกลายเป็นช่องทางทำเอาไปใช้ในเรื่องของการสื่อหรือการเสพติดขึ้นมานะฮะ
ฟังดูฟังดูมันเหมือนจะดีนะคะ หลับเร็ว
อืม
ตื่นมาไม่มีอาการงงๆด้วยแต่มันกลับไม่เป็นสิ่งที่เขาต้องห้ามแล้วก็ไม่ดีด้วย
ครับ ใช่ ครับ เพราะว่าปัญหาคือผลข้างเคียงของมันไงนะยายาเสพติดทุกประเภทมีผลข้างเคียงใช้ตอนใช้อาจจะไม่เกิดอาการแต่ตอนหยุดใช้ครับมักจะเกิดอาการตามมาเช่นคลื่นไส้อาเจียนสะอึกหัวใจเต้นผิดจังหวะความดันโลหิตต่ำ
ค่ะ ค่ะ
จนกระทั่งถึงบางคนกินเสพเกินขนาดใช้เยอะก็ทำให้ระบบหายใจล้มเหลวแล้วก็เสียชีวิต
ค่ะ โอ้โห
นะครับอันนี้อันนี้อันตรายเยอะครับ
น่ากลัวมากๆนะคะ แล้วตอนนี้ในประเทศไทยเรายังไม่มีนะคะ
ยังมีแล้ว
มีแล้ว
มีแล้วครับมีทางภาคใต้ไงที่จับเข้ามาแต่
อืมอันนั้นลักลอบใช่ไหมคะ
ใช่ครับแต่ว่าขายตามร้านขายยาเนี่ยยังไม่มีเดี๋ยวกฎหมายก็คงจะต้องออกมาควบคุมตัวนี้อีกทีหนึ่ง
ค่ะ
เช่นเดียวกันเหมือนกันครับ
อืม